สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับเล็กนะคะ ในเมนูของเบเกอรี่ค่ะ กับ Trio Basque Burnt Cheesecake หรือว่าชีสเค้กหน้าไหม้3รสชาติในสูตรเดียวนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรหวานน้อยนะคะ รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องถูกใจแน่นอน วิธีการทำและวัตถุดิบก็ไม่เยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมในวันนี้นะคะ มีวิปปิ้งครีมค่ะ ใช้เป็นวิปครีมแท้นะคะ ตามมาด้วยไอซิ่ง ครีมชีสหั่นเต๋าค่ะ ไข่ไก่ ตามมาด้วยดาร์กช็อกโกแลต 70% ค่ะ กลิ่นวานิลา ผงชาเขียว ช่วยให้ผงชาเขียวสีสวยนะคะ เราจะใส่สีเขียวแอปเปิลลงไปนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ ได้ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปลงมือทำได้เลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะมาตีครีมชีสกับไอซิ่งค่ะ ครีมชีสเล็กหั่นเต๋าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พักไว้ในอุณหภูมิห้องให้เขานิ่มซะก่อนค่ะ ตามมาด้วยไอซิ่งนะคะ การใช้ไอซิ่งแทนน้ำตาลละเอียดก็จะทำให้ได้เนื้อขนมที่มีความเนียนมากขึ้นนั่นเองค่ะ เล็กจะใช้สปีดกลางนะคะ ตีไม่ต้องขึ้นฟูเนาะ แต่ว่าจะต้องให้ตัวครีมชีสแล้วก็ไอซิ่งเนียนเข้ากันดีค่ะ ปาดโถนะคะ เพราะว่ามันจะมีไอซิ่งเนาะที่อยู่ก้นโถ ปาดเขาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดเครื่องตีให้เนื้อเนียนอีกนิดนึงนะคะ สำหรับไข่ไก่นะคะ ทยอยใส่ทีละ1ฟองค่ะ ใช้สปีดกลาง พอไข่ไก่นะคะ เริ่มเข้ากับครีมชีสเล็กก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไปค่ะ ค่อยๆหยอดลงไปแบบนี้นะคะ อย่างสุดท้ายที่เล็กจะใส่ก็คือกลิ่นวานิลาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำส่วนผสมมากรองอีกหนึ่งครั้งนะคะ จะได้เนื้อขนมที่มีความเนียนยิ่งขึ้นค่ะ เตรียมกระชอนตาถี่นะคะ เราจะนำเนื้อขนมมากรองค่ะ จะเห็นว่ามันยังมีเม็ดเม็ดเศษตัวของครีมชีสเนาะ ถ้าอยากได้ตัวขนมเนียนๆต้องกรองแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ไม้พายกดเนื้อขนมนะคะ จะเห็นว่าด้านล่างก็จะได้ตัว batter ที่มีความเนียนละเอียด ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ขนมเนื้อเนียนๆนะคะ ก็ต้องทำแบบนี้เนาะห้ามข้ามขั้นตอนนะคะ เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญสำหรับการทำ Basque Burnt Cheesecake ค่ะ วันนี้เล็กใช้พิมพ์ขนาด 2 ปอนด์นะคะ ก็กรุกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะ เนื้อขนมที่ได้ปริมาณเท่านี้เล็กจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็ใส่ลงในพิมพ์ได้เลยค่ะ ก็กะเอานะคะ เพราะว่าอีก 2 ส่วนเดี๋ยวเราจะไปทำตัวมัทฉะแล้วก็ตัวช็อกโกแลตค่ะ batter ส่วนที่ 2 นะคะ ก็ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยผงชาเขียวค่ะ ทีนี้ตัวของผงชาเขียวแต่ละยี่ห้อเขาก็มีสีไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้สีสวยๆ เล็กแนะนำให้เพิ่มในส่วนของสีเขียวแอปเปิลลงไปสัก 3 หยดนะคะ เพราะว่าตัวผงชาเขียวเนี่ยเขามีปฏิกิริยากับอากาศค่ะ เมื่อเรานำขนมเข้าอบ ถ้าไม่เพิ่มสีเขียวแอปเปิลเนี่ย มันจะทำให้ได้สีชาเขียวที่ออกมาตุ่นๆนั่นเองค่ะ โอเค เห็นไหมคะว่าสีจะเริ่มสวยขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรานำไปกรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะมีเม็ดๆเนาะ ตัวของผงชาเขียวค่ะ พอเราได้ตัวเนื้อชาเขียวแบบนี้นะคะ ก็เตรียมกระชอนค่ะ หยอดเนื้อขนมลงในพิมพ์ได้เลย แล้วก็ใช้ไม้พายกดลงไปนะคะ จะเห็นว่าเนื้อขนมเนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงกลางพิมพ์แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมในส่วนของการทำเนื้อช็อกโกแลตค่ะ มาถึงรสชาติที่ 3 นะคะ เราจะใช้ช็อกโกแลต 70% ค่ะ เล็กจะนำตัวช็อกโกแลตไปเข้าไมโครเวฟ 30 วิและคนให้ละลายก่อนที่จะมาผสมกับ batter ค่ะ ช็อกโกแลตนะคะ เข้าไมโครเวฟ 30 วิก็ละลายแล้วนะคะ เพราะว่าเล็กพักตัวช็อกโกแลตในอุณหภูมิห้องแล้ว สำหรับชีสเค้กสูตรนี้เป็นสูตรหวานน้อยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบทานหวานเพิ่มไอซิ่งได้อีก 20 กรัมค่ะ เห็นไหมคะว่าจริงๆตัวช็อกโกแลตอ่ะ ถ้าเกิดเราใช้ปริมาณไม่มากนะ เข้าไมโครเวฟ 30 วิแบบนี้เขาก็ละลายแล้วค่ะ แต่ถ้าเราละลายช็อกโกแลตเยอะๆ จะต้องไปตุ๋นบนหม้อน้ำร้อนนะคะ เติมช็อกโกแลตละลายลงไปค่ะ คนจนเนื้อช็อกโกแลตเข้ากันกับตัว batter นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปกรองแล้วก็ใส่พิมพ์ขนมเป็นชั้นสุดท้ายค่ะ กรองเนื้อขนมอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมอย่าลืมวอร์มเตารอไว้เลยนะคะ เล็กใช้อุณหภูมิ 200 องศาไฟบนล่างค่ะ วอร์มเตาอย่างน้อย 15 นาทีก่อนจะนำขนมเข้าอบค่ะ เสร็จแล้วเกลี่ยหน้าขนมนะคะ ก่อนจะนำเข้าอบนะคะ กระแทกพิมพ์สัก 2-3 ครั้งค่ะ เป็นการไล่ฟองอากาศนะคะ แล้วก็นำขนมเข้าอบได้เลยค่ะ อบที่อุณหภูมิ 200 องศานะคะ ใช้ไฟบนล่าง 25 นาที ก่อนที่จะมาลดอุณหภูมิอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครบ 25 นาทีนะคะ เล็กจะปรับไฟลงเหลือ 190 องศานะคะ แล้วก็ใช้แค่ไฟบนค่ะ ตอนนี้เราต้องการอบให้หน้าขนมเขาสีเข้มขึ้นนะคะ เล็กก็จะขยับถาดนะคะ ให้ขึ้นไปใกล้ไฟบนเลยค่ะ ตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากได้หน้าขนมที่มันเสมอกัน เราอาจจะมีการหมุนถาดทุก 5 นาทีค่ะ ก็จะทำให้ตัวสีขนมด้านหน้าเนี่ยเขาสีเสมอกันนั่นเองค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้เรานำขนมออกจากเตาได้เลยค่ะ เคาะพิมพ์นะคะ จะเห็นว่าเนื้อขนมเนี่ยเขาจะยังดึงๆแบบนี้เนาะ แต่เดี๋ยวพอเขาเซ็ตตัวค่ะ เวลาตักออกมาด้านในมันก็จะได้น่ารับประทานนะคะ วางไว้บนตะแกรงค่ะ เล็กจะพักตัวขนมนะคะ ให้เย็นซะก่อน ก่อนที่เราจะนำไปเข้าตู้เย็นค่ะ ใช้เวลาพักขนมประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ พอเขาเย็นตัวดีแล้ว แช่ตู้เย็น 4-5 ชั่วโมงก่อนที่จะนำมาตัดค่ะ แต่ถ้ามีเวลาแช่ข้ามคืนไว้เลยก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ Trio Basque Burnt Cheesecake นะคะสำหรับคนที่ชอบทานชีสเค้กแต่เลือกรสชาติไม่ได้ก็นำสูตรนี้ไปทำทานดูได้ค่ะ ได้ทั้งวานิลา มัทฉะหรือว่าช็อกโกแลตนะคะ เป็นสูตรหวานน้อย รับประกันว่าอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะสำหรับคนที่ทำเบเกอรี่นะคะ ใช้วัตถุดิบดีๆ ก็จะได้ตัวขนมที่ออกมารสชาติอร่อยค่ะ ช็อกโกแลตก็ใช้เป็นช็อกโกแลตแท้เนาะวิปปิ้งครีมก็ใช้เป็น dairy นั่นเองค่ะ เล็กฝากสูตรนี้ไปลองทำทานดูนะคะ รับรองว่าอร่อยค่ะ แล้วเจอกัน EP หน้ากับเล็กลักนี่ ChefLek Official ใครยังไม่กด Subscribe ไปกดด้วยนะ สวัสดีค่ะ